สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ แม่คนมือบอนมีต้นไม้สวยๆเลยเนาะ เทพๆเลยวันนี้สาย dark ต้องเข้าแล้ว เพราะว่าส่วนมากจะเป็นสาย dark ทั้งนั้นเลยเนาะวันนี้สวยมากเลยในราคา 70 บาทเนาะ3ต้น 200 บาทจ้าค่าส่งก็ถ้าแบบโอนก็จะอยู่ที่ 60 บาทเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็ 80 บาทนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะใครสนใจก็ สั่งได้จ้าทางสวนของเราก็ยังมีปุ๋ยมูลวัวแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะจ๊ะเรามีจัดส่งแล้วเนาะตอนนี้ของเริ่มมีแล้วจ้าช่วงตอนนั้นที่ขาดไปก็คือของออกมาไม่ทันเนาะออกมาเท่าไหร่ก็หมดออกมาเท่าไหร่ก็หมดนะจ๊ะก็สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะบ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้าก่อนจะเจอกับบอนสีสวยๆด่างเทพ dark ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะเรามาเจอกับบอนสีต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะดูเลยจ้า dark ไม่ dark เนาะอย่างกับแม่คนมือบอนคุยเอาไว้เนาะ dark จริงๆเนาะ สวยมากเลย บอนแบบนี้ใบแบบนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะขายดีมากเลยจ้ะสวยมากเลยเนาะต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ ต้นที่สองจ้าจะใหญ่ไปไหนเนี่ยดูใบเนาะใบเปิดด่างเนาะ สายเปิดเนาะสวยมากเลยแล้วใบใหญ่ ใบดกมากเลยหลอดออกมาใหญ่มากเลยเนาะต้นที่สองนะจ๊ะ ต้นที่สามจ้า มีลูกแล้วเนาะมีลูกแล้วหนึ่งต้นอยู่ข้างๆเลย สวยมากเลย ก้านดำ ยิ่งใบยิ่งแก่ยิ่งดำเนาะต้นที่สามนะจ๊ะ ต้นที่สี่จ้าโอ้อันนี้สวยสวยจริงอันนี้สวยจริง ดูใบของเขาเนาะใบเขาสวยมากเลยให้ภาพมันฟ้องตัวเองเนาะว่าเขาสวยมากเลย ในราคา70 บาทเนาะ ความสวยเกินราคาจ้า ต้นที่ห้าโอ้ต้นนี้เป็นไง ดูเม็ดเนี่ยเม็ดฝังแบบฝังรอยสวยจริงๆเลย เม็ดเขาชัดมากเลยเนาะ มีลูกแล้วหนึ่งต้นอยู่ข้างๆนะจ๊ะโหสวยจริงต้นนี้ ต้นที่ห้านะจ๊ะ ต้นที่หกจ้า ไม้โชว์กระดูกเนาะ ก้านดำมีลูกแล้วหนึ่งต้น แต่ว่าสายหวานก็ไม่หวานจริงเนาะ สวยมากเลยต้นนี้เข้มมากเลย ชมพูชมพูเข้มเลย แล้วก็กระดูกดำเนาะ70 บาทเท่านั้นเนาะโหสวยจริงเป็นฟอร์มกอเลยต้นนี้ มาแล้ว dark จริงต้นนี้ dark จริง ดำทั้งก้านดำทั้งใบเนาะสวยจริงๆสวยจริงๆ70 บาทเท่านั้นเนาะโอ้โหต้นนี้ตายแล้วน่าเก็บสวยมาก ต้นที่แปดจ้า บอนใบใหญ่เนาะ ทรงเขาบอนทรงนี้ใบเขาจะใหญ่มากเลยเนาะแล้วมีดูมีสีทองมาแล้วเนาะเนี่ยสีทอง สีทองมาแล้ว สวยจริง ต้นที่แปดนะจ๊ะ ต้นที่เก้าจ้า บอนทรงถ้วยเนาะ พื้นเขียวเม็ด แดงสีเลือดนกเลยเนาะสวยจริงๆจ้า ต้นที่เก้านะจ๊ะ ต้นที่10โอ้โห ถ้าใครพลาดต้นนี้จะเสียดายเนาะ ดูความสวยของเขา โอ้อลังปังเวอร์เลยเนาะต้นนี้เนาะ สวยจริงสวยจริง แล้วห่วงใบมากเลย ตั้งแต่ใบเบี้ยนี่ยังไม่ยอมทิ้งเลยอะ่ะ โอ้ต้นที่10จ้า ต้นที่ 11 นี่ จะเข้มไปไหนนี่ เข้มทั้งใบเข้มทั้งก้าน ต้นที่ 11 นะจ๊ะ พื้นแดงเม็ดชมพูบานเย็นเข้มเลยเนาะ ยิ่งใบแก่ เม็ดเขาจะออกเป็นสีดำเลย สวยจริงต้นนี้ ต้นที่ 11 นะจ๊ะ ต้นที่ 12 โอ้โห ออกมาต้นไหนก็สวย ออกมาต้นไหนก็สวย สวยทุกต้น ชุดนี้ไม่ผิดหวังเลยเนาะ FC ลูกค้าของคนมือบอนเนาะ ไม่ผิดหวังจ้า สวยจริงๆเนาะ 70 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่ 13 จ้า โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยต้นนี้ สวยจัด โอ้ดูเม็ดเขาเม็ดแดงเข้มเลย ตัดกับสีเขียว โอ้ใหญ่ไม่อยากจะนึกภาพเลยเนาะว่าเขาจะสวยขนาดไหน ต้นที่ 13 นะจ๊ะ ต้นที่ 14โหเป็นใบบอนใบบัวเลยดูน้ำขังเลย ต้นที่ 14 จ้า ดูความสวยของเขาเนาะ3ต้น 200 นะจ๊ะ 70 บาทต่อ1กระถางนะจ๊ะ สวยมากเลย ต้นที่ 15 โอ้โห เป็นพุ่มเป็นกอดีจังเลยแม่คุณเอ้ย ต้นที่ 15 เนาะมี2ต้นใน1กระถางนะจ๊ะ สวยมากเลย ดูใบเขาเนาะใบเขาเนาะโอ้โหเข้มไปไหนนี่ สวยจริงๆ ต้นที่ 16 จ้า โอ้ดูใบก่อน ว่าสวยขนาดไหน แล้วใบดกมากเลยเนาะยิ่งใหญ่ยิ่งเข้ม ต้นที่ 16 นะจ๊ะ 70 บาทเท่านั้นเนาะความสวยเกินราคาจ้า ต้นที่ 17 จ้า นี่สาย dark ต้องเข้าแล้ว กระดูกเข้มดำปึ๊ดเลยเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่ทางผ่านมองกล้องนี่จะเห็นไหม โอ้โห นี่กระดูกเขา สวย ต้นนี้สวยจริง ต้นที่ 17 นะจ๊ะ ต้นที่ 18 ไม่ยอมแพ้กันเลย ต้นที่ อ้าว ต้นนี้ 19 แล้ว 18 ไปไหน โอ้ 18 อยู่นี่เนาะ ต้นที่ 18 จ้า เอาสายหวานมาตัดสายดุหน่อยเนาะ ต้นที่ 18 จ้า ดูเลยว่าเขาสวยมากเลยเนาะ ต้นที่ 19 จ้า นี่ดู โอ้โห ไม่ยอมแพ้กันเลย ทั้งเข้มทั้ง โอ้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงต้นนี้ สวยจริงๆ ต้นที่ 19 นะจ๊ะ ต้นที่ 20 ดูนี่ ดูใบของเขา สี โอ้โห สามต้น 200 นะจ๊ะ 70 บาทต่อหนึ่งกระถาง สวยจริงๆ ต้นที่ 20 นะจ๊ะ ต้นที่ 21 โอ้โห ตายแล้ว สวยจริงต้นนี้ ทั้งเปอะทั้งป้ายเลยเนาะ โอ้ สีนี่ โอ้ ตาย สวยจริง สวยจริง ต้นที่ 21 จ้า ต้นที่ 22 นี่ เข้ม สายเข้ม สาย dark แม่คนมือบอนบอกแล้ว สาย dark ห้ามพลาดเนาะ ต้นที่ 22 จ้า ต้นที่ 23 โอ้โห ต้นนี้ ดูคลับคล้ายคลับคลาจะเหมือนองค์หญิงทอฝันแผลง แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นลูกไม้จ้า สองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ ดูราก ดูรากนี่ รากทะลุกระถางมาแล้วจ้า ต้นที่ 23 นะจ๊ะ โอ้ ถ้าใครพลาดต้นนี้เสียดายตายเลย ต้นที่ 24 จ้า สายเปรอะ สายเปรอะ เหมือนเขาเอาสีลงไปในกระถางอะเนาะ แล้วก็คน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  โอ้โห สวยจริงต้นนี้ ต้นที่ 24 นะจ๊ะ ต้นที่ 25 นี่ 14 ว่าเปรอะแล้ว 25 ก็ตามมาจ้า เปรอะไม่แพ้กันเลย ดูใบล่าสุดเขาเนาะ สวยจริงๆจ้า ต้นที่ 25 เนาะ ต้นที่ 26 นี่ พูดถึงความสวยนี่ไม่ยอมแพ้กันเลยแต่ละต้นเนาะ โอ้โห ดูใบล่าสุดเขาออกมาใหม่เนาะ สวยจริงต้นนี้ โอ้ต้นไหนก็สวยจริง สวยทุกต้นจ้า ต้นที่ 26 นะจ๊ะ 26 ว่าสวยเจอ 27 ว้าวไปเลย นี่ โอ้โห ตายแล้ว สวยไปไหนเนี่ยต้นเนี้ย แปลกมากเลยบอนสีต้นนี้ สีสันเขาแปลกเนาะ ต้นที่ 27 นะจ๊ะ ต้นที่ 28 นี่ พูดเลยจะหาว่าโม้สาย dark นี่ dark จริงไหม โอ้โห ตายแล้ว สวยจริงๆ โอ้ ต้นที่ 29 จ้า ไม่ยอมแพ้กันเนาะ ความสวยเนาะแต่ละต้น สวยจริงๆ ต้นที่ 29 นะจ๊ะ สีทองเปิดมาเลยเนาะ ต้นที่ 30 นี่เป็นไง ดูความสวยของเขา เป็นบอนสะโพกกว้างเนาะ สะโพกกว้างมากเลยบอนต้นนี้แล้วสวย พื้นเขียวเนาะ ขอบเป็นแดงเลือดนกเนาะ สวยจริงๆ ต้นที่ 30 นะจ๊ะ โอ้ยต้นนี้ไม่อยากขายเลย ต้นที่ 31 จ้า 70 บาทเกินคุ้มเนาะ ดูต้นซะก่อน สวยมากเลย อยากจะขายสักต้นละ200ในต้นเนี้ย โอ้โห ขายได้ไง 70 บาท บาทคนมือบอนจ้า สวยจริงต้นนี้ ต้นที่ 31 จ้า ต้นที่ 32 ไม่ยอมแพ้ นี่ดูเป็นไง ความใหญ่ ความเปรอะ ความป้ายของเขาเนาะ ทั้งเปรอะทั้งป้ายเลยบอนต้นนี้ สวยจริงจ้า ต้นที่ 32 เนาะ โอ้โห ต้นที่ 33 จ้า ไม่ยอมแพ้กันเลย ดูใบ ใบแปลกมากเลยบอนสีต้นนี้ แล้วสีสันเขา โอ้โห นี่ ดูสีเป็นไง ใบล่าสุด โอ้โห แล้วสวยจริง สวยจริง ต้นที่ 33 นะจ๊ะ ต้นที่ 34 จ้า ต้นไหนก็สวยไปหมดเนาะ ต้นนี้มีลูกแล้วนะจ๊ะ มีลูกแล้วหนึ่งต้นจ้า บอนป้ายเนาะ บอนเปอะบอนป้ายจ้า สวยจริงๆ ต้นที่ 35 นี่ โอ้โห ตายแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าถ้าลูกค้าก็รักพี่เสียดายน้องอะเนาะ อย่างเงี้ย จะสั่งต้นนี้ก็เสียดายต้นนี้ เหมาเหมากันไปเลยเนาะ สวยๆ เลย สวยทุกต้นจ้า EP นี้เนาะ ต้นที่ 35 จ้า ต้นที่ 36 สายเข้มสายแดงเนาะ เป็นทรงพุ่มทรงกอจ้า บอนต้นนี้ห่วงใบจริงๆ ใบยังไม่มีทิ้งเลย สวยมากเลย ต้นที่ 36 นะจ๊ะ ต้นที่ 37 จ้า โอ้ย สวย บรรยายไม่ถูกเลย ความสวยของบอน EP นี้เนาะ สวยจริงๆ ต้นที่ 37 นะจ๊ะ ต้นที่ 38 นี่ ไม่ยอมแพ้ บอนกาบบอนแข้งต้นนี้เนาะ ใครที่ชอบสะสมบอนกาบบอนแข้งเนาะ อย่าพลาดนะต้นนี้ สวยจริง ดูแล้วสีเขาแปลกมากเลย ไม่เคยเห็นเลยบอนกาบบอนแข้งที่จะมีสีนี้เนาะ สวยมากเลยจ้า ต้นที่ 38 จ้า ต้นที่ 39 เนาะ บอนใบกลมจ้า สวยๆ เลย บอนสายป้ายเนาะสายป้ายสายเปิดเนาะ EP นี้ ต้นที่ 39 นะจ๊ะ ต้นที่ 40 โอ้โห นี่ดูใบล่าสุด สวยไปไหนเนี่ยบอนตัวเนี้ย เป็นบอนเขาว่าดูแล้วมันก็จะเป็นลายพื้นๆเนี่ยแต่เขาโอ้โห สวยจริง สวยจริง แจ่มมองนี่สะดุดตาเลยต้นที่ 40 นะจ๊ะ ต้นที่ 41 จ้า โอ้โห ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่มาก ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะ ต้นที่ 41 จ้า เป็นฟอร์มกอเลยเนาะ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย ไปตั้งแม่ได้เลยเนาะ ต้นที่ 41 จ้า ต้นที่ 42 โอ้โห 3 ต้นในหนึ่งกระถางเนาะ เป็นพุ่มเป็นกอแล้วใบนี่ไม่มีทิ้งเลย ห่วงใบจริงๆ โอ้โห ต้นที่ 42 นะจ๊ะ สวยจริงๆ ต้นนี้ ต้นที่ 43 จ้า สายเปรอะเนาะ ก้านดำเลย สวย แข็งแรง แข็งแรงทุกต้น ต้นที่ 43 จ้า ต้นที่ 44 โอ้โห ดูใบดูฟอร์มเขาเนาะ ใหญ่มากเลย ต้นที่ 44 จ้า มีลูกแล้วเนาะหนึ่งต้นจ้า ใบนี่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเนาะ สวยจริง 70 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่ 45 ต้นสุดท้ายของ EP นี้เนาะ โอ้ มีลูกแล้วนะจ๊ะ ต้นที่ 45 จ้า 70 บาทนะจ๊ะ 3 ต้น 200 จ้า จ้า นี่ก็ทั้งหมดเนาะ 40 ต้น เอ้ย 45 ต้นเนาะ สวยๆเลย สายเข้ม สาย dark ห้ามพลาดเนาะ สนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยจ้า ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ บ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า ทั้งสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ แล้วปุ๋ยมูลวัวกลับมาแล้วจ้า ปุ๋ยมูลวัวบดละเอียดนะจ๊ะ พร้อมใช้จ้า ถุงละ 40 บาทเท่านั้นจะคุ้มเกินคุ้มเนาะเพราะหมักแล้วตากแห้งแล้วแล้วเราถึงเอามาบดเนาะพร้อมใช้งานได้เลย เราบดอย่างดีเลยนะจ๊ะ สั่งได้เลยจ้า แม่คนมือบอนขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะที่ตามกันอุดหนุนแล้วก็สั่งซื้อทั้งบอนสีทั้งดิน ทั้งปุ๋ย แม่คนมือบอนขอบคุณจริงๆเลยนะจ๊ะก่อนจะจากกันไปก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า